คุณผู้ชมครับ นี่คือขยับแว่น Talk ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของภาพยนตร์แนวสายลับที่โด่งดังจากทีวีซีรีส์และโลดแล่นโดยทอมครูซสู่ภาพยนตร์ที่มีหลายต่อหลายตอนมากตลอดระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีด้วยกันนะครับ เอาเป็นว่าหนังเรื่องนี้ใช้รหัสง่ายๆ Mission Impossible หรือปฏิบัติการสถานโลกทำภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ แต่คนกลุ่มนี้ทำให้เป็นไปได้ครับ ปฏิบัติการล่าสุดของภาพยนตร์เรื่องนี้หลังจากเลื่อนเพราะโควิด แล้วก็การถ่ายทำหนังเรื่องนี้ต้องยอมรับว่าเป็นการกลับมาอย่างสมภาคภูมินั่นคือ Mission Impossible Dead Reckoning Part หนึ่ง ปฏิบัติการสะท้านโลกของอีธานฮันต์กับการปฏิบัติภารกิจใหม่ ความเป็นความตายที่เดิมพันกับศัตรูใหม่ที่ลึกลับ และเป็นศัตรูที่ผมรับรองได้ว่าคุณผู้ชมก็นึกไม่ถึงว่าเขากล้าบ้าถึงขนาดนี้เหรอครับ หรือแม้แต่แค่ฉากมอเตอร์ไซค์ฉากเดียวนั้น ผมบอกได้เลยฮะก็ต้องคารวะพี่ทอมครูซนะครับว่าผู้ชายคนนี้จริงจังตลอดเวลา ก็คล้ายๆในบริบทของแจ็คกี้ชานที่แกเล่นเองเจ็บเองคือลุยเองหมดนะฮะต้องยอมรับว่าทอมครูซนั้นถือว่าเป็นดาราซูเปอร์สตาร์ที่ทำอะไรก็ deliver หรือส่งมอบของขวัญที่เป็นฟิล์มที่เป็นภาพยนตร์และเป็นความบันเทิงสุดล้ำจริงๆ แต่ส่วนหนึ่งที่ทีมงานเขาหาข้อมูลมาเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของการทำเงินภาพยนตร์เรื่องนี้ทั่วโลก คือแฟรนไชส์นี้ทำเงินไปมากกว่า สามพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐ และเอาเป็นว่าเราเหมือนเด็กทำวิจัยนะครับ เราลองมาดูกันร่วมลุ้นกันว่าภาพยนตร์ Mission Impossible ตอนไหนทำรายได้น้อยที่สุด แล้วเรียงขั้นบันไดสู่ทำเงินมากที่สุด ไปติดตามร่วมกับผมกันได้ละครับ
Agent confirmed.
Stand by to go live. On my mark.
เริ่มต้นกันด้วยอันดับที่ หก นะครับ กับ Mission Impossible สาม ปี สองพันหก เป็นผลงานการกำกับของผู้กำกับ เจ เจ Abrams แม้ว่าจะทำรายได้รวมทั่วโลกบนตาราง Box Office น้อยที่สุดนั่นคือ สามร้อยเก้าสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ภาพยนตร์ในภาคนี้ได้รับเสียงชมเชยอย่างมาก ในการสร้างบรรยากาศที่จริงจังและสมจริงกว่า สอง ภาคแรก ซึ่งเป็นจุดเด่นของหนังภาคนี้พร้อมกับการแสดงสุดฝีมือของนักแสดงชายผู้ล่วงลับไปแล้วอย่างฟิลิป ซีมอร์ ฮอฟแมนที่มารับบทเป็นวายร้ายของเรื่อง
Ethan Hunt will be your point man as usual.
อันดับที่ ห้า ได้แก่ Mission Impossible ภาคแรก ทำรายได้ทั่วโลกไป สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านเหรียญ ตัวภาพยนตร์เป็นผลงานของผู้กำกับหนังแอคชั่นระดับตำนานอย่าง Brian De Palma ที่มีผลงานการกำกับหนังแอคชั่นอย่าง Dressed to Kill Scarface และ The Untouchable มาตีความเรื่องราวความยิ่งใหญ่ของภารกิจเสี่ยงตายในเวอร์ชันภาพยนตร์ และเป็นการเปิดตัวทอม ครูซในฐานะอีธาน ฮันต์ครั้งแรกอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวทำให้ภาพยนตร์ภาคแรกกลายเป็นหนังที่กลมกล่อมและธีมดนตรีประกอบก็กลายเป็นที่จดจำจนถึงวันนี้ เรามีเกร็ดข้อมูลหนังที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้นั่นคือจุดกำเนิด Mission Impossible ที่แท้จริงนั้น เริ่มมาจากการเป็นทีวีซีรีส์ on air ในปี หนึ่งพั เก้าร้อยหกสิบหก ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม และได้พัฒนาต่อยอดจนกลายเป็นภาพยนตร์ที่โด่งดังไปทั่วโลก มีภาคต่อมาถึงยุคปัจจุบันนับเป็นภาพยนตร์ชุดที่ประสบความสำเร็จทั้งรายได้และคำวิจารณ์เป็นอย่างมาก
I've heard. All I need.
อันดับที่ สี่ ได้แก่ Mission Impossible ทู ในปี สองพัน กวาดรายได้ไป ห้าร้อยสี่สิบหก ล้านเหรียญทั่วโลก ภาคนี้สร้างห่างจากภาคแรก สี่ ปี และได้เปลี่ยนผู้กำกับมาเป็นจอห์นวู ผู้กำกับหนังแอคชั่นชาวฮ่องกงที่มีผลงานที่ยอมรับทั่วโลกอย่าง Face Off และโหดเร็วดี หรือ A Better Tomorrow ลายเซ็นของผู้กำกับอันหวือหวาอย่างจอห์นวูทำให้ Mission Impossible ทู ได้สร้างเอกลักษณ์ภาพจำการออกแบบฉากแอคชั่นสุดเท่เฉียบคม และมีสไตล์ที่สุดภาคหนึ่งเลยก็ว่าได้ ส่งผลให้ภาพยนตร์ภาคนี้ทำรายได้ทั่วโลกมากกว่าภาคแรกนั่นเอง
The Syndicate is real. A rogue nation trained to do what we do.
An anti-I M F.
อันดับ สาม ได้แก่ Mission Impossible ภาค ห้า หรือชื่อตอน Rogue Nation ออกฉายในปี สองพันสิบห้า เป็นเรื่องราวของอีแทนและทีมที่กลับมาพร้อมปฏิบัติการครั้งใหม่ เพื่อจัดการกับองค์กรลับระดับนานาชาติที่มีศักยภาพสูง ซึ่งมีเป้าหมายที่จะทำลายหน่วย ไอ เอ็ม เอฟ ภาคนี้กำกับโดย Christopher McQuarrie โดยมีฉากเครื่องบินและฉากซิ่งมอเตอร์ไซค์ที่หลายคนพูดถึง เพราะนักแสดงนำอย่างทอม ครูซและรีเบคก้า เฟอร์กูสันได้ถ่ายทำกันจริงๆด้วยตัวเองส่งผลให้ภาคนี้ทำเงินทั่วโลกไปถึง หกร้อยแปดสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ
Who are you really?
We all have our secrets, don't we, Ethan?
อันดับที่ สอง ได้แก่ Mission Impossible ภาค สี่ ในชื่อตอน Ghost Protocol ในปี สองพันสิบเอ็ด ทำเงินทั่วโลกไป หกร้อยเก้าสิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ นับเป็นภาพยนตร์ภาคต่อที่ประสบความสำเร็จใกล้เคียงกับภาค ห้า เพราะกวาดรายได้ไปทั่วโลกใกล้เคียงกัน นั่นคือระดับ หกร้อย กว่าล้านเหรียญ ซึ่งภาค สี่ นี้ทำรายได้มากกว่า Rogue Nation ไปเพียง สิบสอง ล้านเหรียญเท่านั้นเอง
You go rogue, he's been authorized to hunt you down and kill you.
That's the job.
และแน่นอนครับ อันดับที่ หนึ่ง ครับ คือ Mission Impossible Fallout ฉายในปี สองพันสิบแปด นะครับ ซึ่งทิ้งช่วงเวลาไปเกือบ ห้า ปี สำหรับภาพยนตร์ภาคที่ หก นี้ ถือว่าเป็นภาคที่ทำเงินทั่วโลกสูงสุดในแฟรนไชส์ณขนาดนี้ จากการฉายทั่วโลกทำเงินไป เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ และได้คำชมอย่างดีเยี่ยมจากนักวิจารณ์ในเว็บไซต์มะเขือเน่าหรือ Rotten Tomatoes สูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และนับว่าเป็นคะแนนที่สูงที่สุดของภาพยนตร์ชุดแฟรนไชส์ Mission Impossible อีกด้วยครับ
You've no idea the power I represent. It knows your story and how it ends.
และเตรียมพร้อมลุยภารกิจใหม่ในภาคล่าสุดกับ Mission Impossible Dead Reckoning Part วัน ที่ได้ Christopher McQuarrie ผู้กำกับจากภาค ห้า และ หก มาสานต่อเรื่องราวในภาคล่าสุดนี้กับปฏิบัติการสถานโลกของ Ethan Hunt และทีมของเขาที่ต้องออกไปเผชิญหน้ากับภารกิจสุดอันตรายกว่าที่เคยผ่านมาในภารกิจหยุดยั้งอาวุธชิ้นใหม่ที่จะกลายมาเป็นอันตรายต่อมนุษยชาติ ห้ามพลาดแล้วลุ้นกันว่าภาคที่ เจ็ด จะโกยรายได้ทั่วโลกไป เท่าไหร่สำหรับ Mission Impossible Dead Reckoning Part หนึ่ง หรือในชื่อไทยว่า Mission Impossible ล่าพิกัดมรณะตอนที่ หนึ่ง เข้าฉายแล้วในโรงภาพยนตร์นะครับ ตลอด สอง ชั่วโมงกับ สี่สิบ กว่านาทีที่เรานั่งดูหนังเรื่องนี้นะครับ เราต้องบอกว่าพี่ทอมครูซนั้นได้ยกระดับหนังสายลับ Mission Impossible ให้สูงยิ่งขึ้นไปอีกแล้วครับ เพราะฉะนั้นใครที่ตั้งใจดู Mission Impossible อาจจะหาเวลากลับไปดู Mission Impossible ตอนเก่าๆ และลองมาดูว่าตอนนั้นเราบอกว่าตอน Rogue Nation หรือ Fallout เป็นตอนที่ดีที่สุด แต่ผมกลับมองว่านี่แหละครับคือ Mission Impossible ของจริงที่ทำให้เรารู้สึกว่าผู้ชายอย่าง Ethan Hunt นั้นทำทุกอย่างที่คนอื่นเขาไม่ทำกันครับ ใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็รบกวนแบ่งปันให้กับคนที่คุณรักทีมงานจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านพบกันใหม่คลิปหน้าขยับแว่น Talk ครับ